สิ้นสุดการรอคอยชาวขอบสนามจีจีถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดให้จัดทีมแฟนตาซีชิงเงินกันหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์ย้ำอีกครั้งแจกหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์เพียงเก้าสิบเก้าบาทชำระเงินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนแอปขอบสนามจีจีจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งฟุตบอลอย่างแท้จริงทั้งคอลัมน์ที่คุณไม่เคยอ่านจากที่ไหนมาก่อนรวมไปถึงข่าวฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมการจัดทีมชิงเงินล้านเริ่มต้นวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS Android และ พี ซี คุณเองเป็นเจ้าของเงินล้านได้ง่ายๆขอให้โชคดีครับ อนาคตของเออร์ลิงฮาแลนด์ตอนนี้กำลังเป็นเครื่องหมายคำถาม question mark ว่าหลังจบซีซั่นแล้วจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปได้หรือไม่ เพราะตอนนี้ผลงานมันกระแจ่มว้าวขนาดนี้และไม่ใช่เรื่องที่ชวนเซอร์ไพรส์อะไรที่เหล่าบรรดาสโมสรระดับบิ๊กของยุโรปต่างแสดงตัวว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ตอนนี้เรามาดูความเป็นไปได้กันดีกว่านะครับถึงอนาคตของเออร์ลิงฮาแลนด์ในซีซั่นถัดไปมาดูกันว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะย้ายทีมวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าจะพาทุกท่านไปชมบทวิเคราะห์ในมุมมองของกูรูและเหล่าเอเย่นฟุตบอลที่ถูกถามไถ่โดยสื่ออย่างมาก้าข้ามาขอบสนามไปดูกันครับเริ่มจากประเด็นที่ว่าทำไมฮาแลนด์ถึงเป็นที่สนใจแน่นอนแหละครับว่าสิ่งที่ทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์กลายเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของหลายๆทีมหลักๆก็มาจากการโชว์ฟอร์มที่โคตรจะยอดเยี่ยมตลอดช่วงปีที่ผ่านมาไล่ตั้งแต่อยู่กับเรดบูลซาลซ์บวร์กนะครับผมจนถึงมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ปัจจุบันนี้เอาแค่ซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมไอเด็กนรกกดไปแล้ว สามสิบสาม ประตูจากการลงเล่นเพียง สามสิบเอ็ด นัดซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีสุดในโลกยุคหนังยุคนี้ เรื่องที่สองค่าตัวค่าเหนื่อยอย่างที่ทราบกันดีครับว่าฮาแลนด์ได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายทีมยักษ์ใหญ่แน่นอนว่ามูลค่าทางการตลาดตอนนี้สูงลิบลิ่วถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตามแต่ทุกคนเชื่อว่าค่าตัวของฮาแลนด์จะไม่อยู่แค่หลักร้อยล้านต้นๆอย่างแน่นอนเผลอๆอาจสูงแตะหลักสองร้อยล้านยูโรก็เป็นได้เมื่อหากวัดจากผลงานตลอดช่วงที่ผ่านมาอายุการใช้งานความเนื้อหอมภาพลักษณ์ต่างๆนานาเหลืออีกเพียบโดยอีวานเลอมีที่ปรึกษาทางกีฬาของสปอร์ตออฟโปรไฟล์นะครับผมได้วิเคราะห์ถึงอนาคตและการย้ายทีมของฮาแลนด์ไว้ว่าผมนี่นะกล้าพูดเลยว่าฮาแลนด์จะเป็นซุปตาในอนาคตของวงการฟุตบอลถ้าไม่ติดเรื่องวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะผมว่าดีลระดับสองร้อยล้านยูโรมันคงเกิดขึ้นไปแล้วผมคิดว่าค่าตัวของเขาอย่างต่ำยังไงก็ต้องเกินร้อยล้านยูโรแน่เมื่อค่าตัวถูกมองว่าจะพุ่งสูงกระฉูดแตะหลักสถิติโลกดังนั้นนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยก็น่าจะพุ่งสูงตามไปด้วยและถ้าดูจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นเอวานเลอมี่หรือจะเป็นเอเย่นชาวอิตาลีนะครับผมที่ชื่อว่าอังเดียดีเมียโกต่างก็เห็นตรงกันนะครับว่าค่าเหนื่อยของเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ว่าจะอยู่สโมสรใดในโลกทีมนั้นต้องพร้อมจ่ายสิบล้านยูโรต่อปีเป็นแน่เรื่องที่สามอนาคตที่ฮาแลนด์เคยว่าไว้ ผมยังมีสัญญากับดอร์ทมุนด์สามปีเลยครับและผมเองก็ไม่ได้กังวลอะไรกับเรื่องนี้ประโยคนี้เป็นสิ่งที่เออร์ลิงฮาแลนด์พูดเอาไว้สดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาถึงอนาคตของตัวเองหลังตกเป็นข่าวว่ากำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วโลกถ้าให้วิเคราะห์ถึงน้ำหนักและความเป็นไปได้นะครับหลังจากคำพูดยังไงก็มองว่าตัวของฮาแลนด์เองก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีมเพราะฮาแลนด์ยังคงดูมีความสุขกับชีวิตที่ดอร์ทมุนด์แต่ในทางกลับกันมันก็ไม่ได้เป็นการยืนยันเป็นการันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าฮาแลนด์จะไม่ไปไหนดังนั้นก็เท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ยังมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเรื่องต่อมาสถานีต่อไปเมื่อคุณดูจากการวิเคราะห์ตัวเลขและค่าเหนื่อยค่าตัวนะครับก็เท่ากับว่าสโมสรที่สามารถกระชากตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ไปครอบครองได้นอกจากแม่งต้องเป็นทีมที่โคตรใหญ่ตอบโจทย์เรื่องของการลุ้นแชมป์แล้วพวกเขายังต้องเป็นทีมที่เงินถึงมีประสิทธิภาพการเงินอย่างมากถ้าจะถามถึงทีมที่กำลังมีข่าวพัวพันกับเออร์ลิงฮาแลนด์ตอนนี้นะครับไล่เรียงไปด้วยบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดยูเว่บาเยิร์นปารีสแซงต์แชร์แมงแมนซิตี้แมนยูและก็เชลซีซึ่งถึงแม้ว่าตัวของฮาแลนด์จะแสดงออกชัดเจนนะครับว่าอาจจะตัดสินใจอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้าแต่ถ้ามองในมุมของการย้ายทีมนะครับถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงทางโรเบโตเดฟานติเอเย่นชาวอิตาลีวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าทีมที่น่าจะได้ลายเซ็นของเออร์ลิงฮาแลนด์น่าจะเป็นเรอัลมาดริดและน่าจะเป็นค่าตัวระดับสถิติโลกด้วยส่วนทางอีวาเรมี่ก็มองว่าบาเยิร์นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดส่วนเจมี่โมราลีนะครับมองว่าการย้ายไปอังกฤษดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายคนนี้ซึ่งโรเบโตเดฟานตินะครับได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนคาดการไว้ว่าผมพูดไว้ล่วงหน้าเลยผมไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไรอ่ะแต่ผมบอกไว้เลยว่าฮาแลนด์จะกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกแทนเนย์ม่าร์เองสุดท้ายแล้วนะครับไอดีลดังกล่าวมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ตอนนี้ก็คงต้องลุ้นกันในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้และชาขอบสนามแหละครับคิดไหมว่าฮาแลนด์จะย้ายและถ้าย้ายฮาแลนด์จะย้ายไปที่ไหนและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ